เราไปดูเรื่องของกองทุนไทยเพื่อความยั่งยืนทั้งหมดไหม
ครับ
อ่าก็คือว่าไทย อี เอส จี นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่สองสัปดาห์สุดท้ายนะ
อืม
อ่าสองสัปดาห์แล้วก็อีกหนึ่งวันจันทร์ <laughs> ที่สามสิบ
ใช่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 
นะฮะที่แน่นอนนะฮะกองทุนไทย อี เอส จี หลายๆคนก็คาดหวังนะครับว่าในแง่ของอันดับแรกคือถ้าต้นน้ำก็คือว่าผู้ที่เสียภาษีทั้งหลายแหล่
ครับ
การเข้ามาลงทุนในกองทุนไทย อี เอส จี เนี่ยก็แน่นอนแหละครับว่าผลตอบแทนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ไปลดหย่อนภาษี
อืม อืม
สามแสนนะครับสูงสุด สามแสน บาทนะครับแล้วก็ห้าปีนะฮะอายุตรงนี้ก็ถือว่าจูงใจอยู่พอสมควร ถัดมาฮะพอกองทุนต่างๆได้เงินเข้ามาแล้วเนี่ยฮะก็ต้องมีการเอามาลงทุนก็คือมาลงทุนเพื่อซื้อหุ้นที่อยู่ในข่ายของ TESG อยู่ในข่ายของ อี เอส จี นะฮะอันนี้ก็จะทำให้ตลาดหุ้นก็จะได้เงินจากหลายๆท่านที่เข้าไปซื้อกองทุนเนี่ยเข้ามาหมุนในแง่ของการเข้าซื้อหุ้นในตลาด หลักทรัพย์เนี่ยช่วงท้ายปีหรือช่วงท้ายเดือนนะฮะก็เลยทำให้คาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านในช่วงที่เหลือของปีนี้นะอีกสองสัปดาห์สุดท้ายนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาอันดับแรกเราไปดูซิดิว่าไอกองทุนไทย อี เอส จี ที่ว่าเนี่ยมันมีหลากหลายกองทุนนะคุณจตุพรฮะแต่ว่ามันมีอยู่ที่เราคัดเลือกมาสิบอันดับแรกที่มีผลตอบแทนสูงสุดนะสำหรับกองทุนไทย
ครับ
อี เอส จี นะครับอันนี้เอามาโหมโรงก่อนนะครับ
อืม
ถ้าเริ่มต้นโดยนะฮะสูงสุดณขณะนี้นะครับ สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือก็ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันดับอันดับหนึ่งก็คือกองทุนเปิด K Target Net Zero หุ้นไทยเนี่ยฮะอันดับหนึ่ง สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณจตุพรฝากแบงค์ได้เท่าไหร่ฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงไหม
ไม่ถึง
ซื้อพันธบัตรถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะฮะอันเนี้ยอันดับสองนะนะเห็นไหม
โอ้โห
Net Zero ไอกองทุน K Target Net Zero เนี่ยของกสิกรไทยเนี่ย สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อันดับสองรองลงมาฮะกองทุนเปิดวันหุ้นไทยเพื่อความยั่งยืน อันนี้ของบลจวัน
ครับ
สิบเอ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
สามกองทุนเปิดทิสโก้หุ้นไทยเพื่อความยั่งยืนอันนี้เน้นปันผลนะครับก็เป็นของทิสโก้
อืม
สิบจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยอันดับสี่กองทุนเปิดทิสโก้หุ้นไทยเพื่อความยั่งยืนอันนี้เน้นสะสมผลตอบแทนก็
ครับ
ของทิสโก้เช่นกัน สิบจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยอันดับห้ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นไทยยั่งยืนแบบ active นะฮะอันนี้ก็ของบลจไทยพาณิชย์นะครับหรือว่าบลจเอ่อบลจไทยพาณิชย์นะครับอยู่ที่
อืม
แปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันดับหกนะฮะกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นไทย ยั่งยืน active แล้วก็ สะสม
อืม
นะเป็นแบบสะสมบลจไทยพาณิชย์เช่นกันนะครับ แปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ดนะครับกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ไทยผสมยั่งยืน
ครับ
อันนี้ แปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแปดไทยพาณิชย์อีกแล้วฮะกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ ไทยผสมยั่งยืนแบบสะสม
อื
อของบลจไทยพาณิชย์นะครับ
ม
แป ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า กองทุนเปิด Asset Plus หุ้นไทยเพื่อความยั่งยืน อันนี้ของบลจ Asset Plus นะฮะ แปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และอันดับ สิบ กองทุนรวมบัวหลวงทศพลไทยเพื่อความยั่งยืน
โอ้
แปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ของบลจบัวหลวง
ครับ อืมอืม
อันเนี้ยทำให้เห็นว่าหลายๆคนอาจจะจับตามอง เอ๊ะ จะลงกองทุนไหนดี ก็ลองไปพิจารณา
นี่แค่สิบอันดับเนี่ยอันดับสุดท้ายเนี่ย
อ่า อืม
ผลตอบแทนรวมยัง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ
ยัง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เออ
ทำเป็นเล่นไป
ตามไปเล่นไป อันนี้ก็ข้อมูลจาก Morning Star นะ
นี่คือตลอดทั้งปีถูกไหมครับ
อ่า ตลอดทั้งปี
จนถึงวันที่สิบสามธันวาคม
ใช่นะ ล่าสุดนะ ล่าสุดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับ
โอ้โห
หลายๆท่านที่ มองหาอยู่ว่า เอ๊ะ จะลงทุนกองทุนไหน
นี่ผมมีคำถามเหมือนกันเอ๊ะเขาบริหารยังไงเนี่ย
อ่า ครับ
ได้ถึง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เชียว
อืมอืมเออ นะ
เออทั้งทั้งที่ตลาดบ้านเราเองก็
น่าคิดน่าคิด ก็ไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่อยดีนะ
อ่าพูดตรงๆ หุ้นไม่ค่อยดีไงเออ
ใช่
แต่ก็เนี่ยฮะ ก็ เข้าตัวถูกไหม
เออ
เข้าถูกตัวไหม
ถูกตัวถูกตัว
อ่า เข้าถูกตัวนะ อันนี้ก็ลองพิจารณานะฮะ อันนี้ในส่วนของ อ่า สิบ อันดับของผล เอ่อ กองทุนที่กองทุน TESG ที่มีผลตอบแทนสูงสุดนะ
ครับ
มาในมุมของ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกันบ้าง คุณคุณจตุพรนะ
อ่า
เห็นทางท่านนายกสมาคม พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันฮะ ภาพรวมของไทย อี จี นะครับ
ใช่ครับก็เป็นข้อมูลจากทางด้านคุณชวินดานะครับหานรัตนกุล ในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นนายกสมาคมบริษัทจัดการ กองจัดการกองทุนนะครับ บอกว่าภาพรวมของกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนหรือว่าไทย อี เอส จี เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีกองทุนเข้าเพิ่มเข้ามาเนี่ยรวมเป็นห้าสิบสองกองทุน
ครับ
มีมูลค่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารรวมประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
อือหือ
และจากสถิติที่ผ่านมานะครับของกองทุน Tax Saving Fund จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจำนวนมากในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของปี
อือหือ
จึงคาดการณ์ว่าในช่วงที่เหลืออยู่ก็ช่วงนี้แหละฮะ
ครับ
จะมีเงินเม็ดเงินเนี่ยเข้ามานะครับผ่านกองทุนเหล่านี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาท
อ่า
โดยประมาณ
ครับ หนึ่งหมื่นล้านใช่ไหมฮะ
นะ และก็คาดการณ์ว่าจะดันดัชนีได้ประมาณสัก ยี่สิบห้า จุดด้วยกัน
อ่า อันนี้เป็นการคาดการณ์อย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยเราได้คุยกับคุณกันทรารัตนวรรณอยุธยา คุยผ่านรายการนี้นะฮะ จากฟินแนนเซียสลัดก็บอกว่าทุก
ครับ
หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยจะดันดัชนีได้ประมาณสัก ยี่สิบห้า จุด
อืม
เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดเข้ามา หนึ่งหมื่น ล้านตามที่ท่านนายกสมาคมบลจนะ
ครับ
บอกไว้เนี่ยถ้าเข้ามา หมื่น ล้านใน สอง สัปดาห์สุดท้ายแสดงว่าดัชนีเนี่ยถ้าดูณปัจจุบันเมื่อวันศุกร์นะคุณจตุพรฮะ
อืม
อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด จุด
ครับ
มันก็ควรจะไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ หกจุดห้าสิบเจ็ด จุดไหม
อ่า
อ่า เกือบเกือบพันห้านะ
โดยประมาณ
อ่า อันนี้ อันนี้ถ้าหากว่าเข้ามาหมื่นล้านจริงๆนะ
ครับ
อ่า ก็จะขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบห้า จุด อันนี้เทียบเคียงในแง่ของ อ่า บรรทัดยางดูนะครับอ่า
อืม
นะฮะ
และอย่างที่บอกแล้วฮะว่าก็มีหลายๆกองทุนให้เลือกนะ
ครับ อืม
แล้วก็ไปดูเรื่องปัจจัยการลงทุนเป็นการลงทุนแบบ
ครับ
เอ่อ กลุ่ม
อือฮึ
หุ้นที่เป็นตัวใหญ่ๆหรือเปล่าเพราะเขาจะเอากลุ่มหุ้นในเรตติ้ง
อืมอ่า อือฮึ
อี เอส จี เนี่ย
ครับ
ที่ตลาดหลักทรัพย์เขาจัดทำเนี่ย
อือฮึ
ไป ไปใช้ในการลงทุนถูกไหมฮะ
อ่าใช่ก็คือเขาจะมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นหุ้นที่มีเรตติ้งที่เป็นเอ่อ อี เอส จี ด้วยนะฮะก็ตั้งแต่ระดับ
อืม
สอง เอ ขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มตรงนั้นแล้วก็ มันก็จะมีเรื่องของหุ้นที่อาจจะขนาดที่เล็กลงได้เมื่อก่อนนี้ก็จะเน้นใน SET ห้าสิบ SET ร้อยอะไรต่างๆแต่ตัวนี้ก็สามารถที่จะ
ครับ
มีหุ้นที่นอกเหนือจากนั้นได้นะฮะอันนี้ก็ก็ว่านไปแต่ต้องมีสกอร์
อืม
อี เอส จี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาต ก็ระบุว่ากองทุน TESG เนี่ยปัจจุบันมีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นเนี่ย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และส่วนใหญ่กระจุกตัวในหุ้นขนาดใหญ่ที่มี อี เอส จี rating ระดับ Triple A นะ
อืม
ดังนั้นก็มองว่า แนะนำนะฮะสิบหุ้นที่มี อี เอส จี rating เนี่ยระดับ Triple A
ครับ
และก็คาดว่าจะเป็นเป้าหมายของกองทุนไทย อี เอส จี ในครั้งนี้ด้วยนะธนชาตก็คัดเลือกมาให้เลยนะฮะไม่ต้องคิดเยอะนะครับหนึ่งก็คือตัวของ Advance นะครับก็ราคาเป้าหมายร้อยเอ่อสองร้อยห้าสิบห้าบาท
อืม
เอ โอ ที นะครับราคาเป้าหมายเจ็ดสิบ บี ดี เอ็ม เอส ราคาเป้าหมายสามสิบแปด ซี พี เอ็น ราคาเป้าหมายแปดสิบเจ็ดบาทแล้วก็ กัฟ นะฮะราคาเป้าหมายห้าสิบสี่บาทอันนี้ยกตัวอย่างนะ
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็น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 หุ้นในเป้าหมายของ กองทุนไทย อี เอส จี นะครับที่ เป็นเป้าหมายที่จะเนี่ยฮะพอกองทุนต่างๆเขาได้เงินมาใช่เขาก็ต้องมาลงทุนในหุ้นเพราะนั้นเนี่ยพวกนี้เป็นเป้าหมายนะดูราคาก็แต่ละหุ้นก็ถือว่ามีอัพไซด์ค่อนข้างจะดีนะครับนะฮะ
ครับ อ่านะครับก็เป็นข้อมูลที่นำมาแนะนำแฟนๆรายการ
อือฮึ อือฮึ ครับ
โดยเฉพาะเหล่าบรรดาที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับรวมถึงบุคคลที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อืม อือฮึ ครับ
ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมักนี่แหละฮะใช้ช่องทางในการไปลงทุนกันในส่วนนี้ด้วย
อือฮึ อ่านะครับอันนี้ก็ในส่วนของ TESG สองสัปดาห์สุดท้ายนะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นใครจะลงทุนก็รีบๆเข้านะครับ